รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ลุงติดเหล้า
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องลุง Play Game ครับ ผมลุงใหม่แล้วตอนนี้คุณกำลังอยู่กับช่วง ลุงติดเล่าครับ วันนี้นะครับเราจะมาบอกเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ในการเล่น 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับไปกับเกมใหม่ที่เพิ่งออกภายในวันนี้นะครับ นั่นก็คือเกม Bluefire นะฮะนินจาจิ๋วของเรานะฮะภาพน่ารักมากๆ หลังจากที่เข้าไปเล่นมาแล้วนะฮะไอตัวละครดีไซน์เนี่ยผมชอบตอนที่ตรงที่มันเป็นนินจาแล้วมันตัวเล็กๆน่ารักน่ารักเนี่ยแหละฮะ ก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ หลังจากที่ผมรอเกมนี้อีกแล้วนะฮะเกมที่ผมรออีกแล้ว ผมเห็นว่ามันเป็นเกมแนวแอคชั่นนะฮะที่เป็นการเล่าเรื่องโดยผ่านตัวนินจาตัวเล็กๆนะฮะผมก็เลยเอ๊ะน่าสนใจน่าหยิบมาลองเล่นดู หลังจากที่ได้เข้าไปเล่นนะฮะ1 ชั่วโมงครึ่งที่ผ่านมานะครับตัวละครดูน่ารักจริง แต่ระบบการเล่นผมขอบอกเลยว่ามันไม่น่ารักเลยอะแต่ถามว่าสนุกไหมมันสนุกแต่มันยาก ยากในที่นี้เนี่ยไม่ใช่ว่า ตัว gameplay จะยากนะอาจจะเป็นเพราะการจับ เกมภายใน1 ชั่วโมงครึ่งเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้ซึมซับ อะไรเกี่ยวกับระบบการเล่นมากมายเท่าไหร่แต่ตัวฉาก ด่านน่ะมันมีความยากที่ค่อนข้าง ยากในระดับนึงเลยนะอาจจะดูเหมือนเป็นเกมง่ายๆแบบแค่กระโดดแล้วก็ฟันฟันฟันกระโดดกระโดดแต่ตอนที่กระโดดเนี่ยกว่าจะผ่านได้แต่ละจุดบางทีแบบ โอ้มันยากมากเลย นะครับ นี่ผมขอพูดในส่วนของ gameplay เลยเนาะ gameplay ก็อย่างที่บอกครับเป็นเกมแนวแอคชั่น 3D นะฮะ ก็ ตัวเกมจะเน้นไปในทาง กระโดดให้ผ่านซะส่วนใหญ่นะฮะซึ่งตัวเกมเนี่ยหลักการบังคับก็คือ เดินหน้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรตามปกติเลยนะครับแล้วก็มีปุ่ม ผมใช้จอยเล่นเนาะกดปุ่ม X จะเป็นปุ่มฟันนะฮะปุ่ม A คือปุ่มกระโดด ที่ใช้บ่อยๆก็จะเป็น กระโดดกับฟัน A กับ X แล้วก็ปุ่ม R2 R2 จะเป็นการ dash นะฮะซึ่งสามารถ dash กลางอากาศได้แล้วก็ไว้ dash หลบศัตรูได้นะครับ แล้วก็ L2 จะเป็นLT โทษทีนะฮะ L จอย Xbox LT จะเป็นการ ล็อกเป้านะครับ ซึ่งระหว่างล็อกเป้าเนี่ยถ้าเรากดAnalog R นะครับกดลงไปจะเป็นการ เปลี่ยน ศัตรู นะครับเปลี่ยนเป้าหมาย เวลาเจอศัตรูที่มากกว่า1ตัวเนาะ แล้วกด B
Their kind to fight the darkness.
จะเป็นการใช้โล่ครับสามารถป้องกัน
Throughout the castle, you'll find several voids,
การโจมตี ได้ หลักๆส่วนใหญ่
each more difficult than the last.
ปุ่มก็จะมีอยู่แค่นี้นะฮะ
By completing these voids, you not only gain a special currency called Void Souls, but also sharpen your skills and gain special unlock as you progress throughout the game.
พอเราเล่นไปเรื่อยๆ สักพักนึงเนี่ยมัน จะมีเหมือน เป็นกล่อง วอย เอา ไว้เข้าไปในมิติ อีกมิติหนึ่ง
Besting the many threats you face won't be enough.
ซึ่งพอ เข้าไปในนั้นน่ะ
In order to truly save the castle from the darkness, you'll first have to face the three Shadow Lords that stand in the way and protect their master.
ตัว เกมจะเล่นเป็นการ เน้นให้เราก ระ โดดแล้ว แดชเพื่อ ผ่านด่าน จะไม่ได้ มีศัตรูอยู่ใน
Each lord carries with them immense power,
วอย โลกของวอยนะฮะ
and facing them means exercising every ounce of your skill to bring them down and win.
ในวอยมิติวอย เนี่ยจะไม่มีศัตรูแต่จะใช้เป็นการเก็บ
And when you are ready,
ถ้าเป็นมาริโอก็คือเก็บเหรียญแหละเนาะแต่อันนี้จะเป็นคล้ายๆแบบเม็ดวิญญาณอะไรสักอย่างสี
Known as the Queen herself.
ฟ้าๆเหลืองๆประมาณ นั้นนะฮะพอเราเก็บไปได้ครบตามจำนวนเราก็จะ
Not only will you survive this last stand, when you play Blue Fire
ผ่านออกมาโดยที่การผ่านวอยแต่ละครั้งนั้นนะครับ หลังจากเราผ่านแล้วเราจะได้เป็น เลือด เพิ่มขึ้นมาอีก1ช่องนะครับเกมเนี้ย เกจพลังของเรานะครับที่เป็นเลือดเนี่ยจะแบ่งเป็น รูปหัวใจเลย เป็นช่องช่องรู้สึกใน1หัวใจเนี่ยจะแบ่งเป็น4ช่องมั้งถ้าเราโดนโจมตี อาจจะลดไปทีละส่วนทีละส่วนจนครบนะครับ พอ เสียเลือดหมดก็ตาย ง่ายๆเลยคือแบบเกมนี้แบบว่าวางสไตล์การเล่นมาแบบว่าไม่ยุ่งยากเลยเลือดหมดก็คือตาย แล้วก็ กลับไปเริ่มที่ตรงจุด save แต่ทีเนี้ย ไอจุด save ที่มันให้เรามาเนี่ย ช่วงแรกๆเนี่ยผมเพิ่งเจอแค่1อันนะในช่วงชั่วโมงกว่าที่เล่น ถามว่าเอ๊ะทำไมเพิ่งเจออันเดียวคือเกมเนี่ยมันออกแบบมาได้แบบว่า ให้เราโดดบ่อยๆอ่ะแล้ว ผมเสียเวลาไปกับการที่เราโดดโดดเนี่ย ไปเยอะมากเกือบครึ่งชั่วโมงจากชั่วโมงครึ่งเนี่ยน่าจะต้องมีครึ่งชั่วโมงหรือ40นาทีในการที่แบบว่าโดดตกโดดตกลงไปตายเงี้ย ซึ่งถ้าใครที่ไม่ชอบเกมนี้นะ ไม่ชอบเกมแนวนี้ที่แบบกระโดดกระโดดข้าม ผ่านกะระยะอะไรเงี้ย ก็ผมว่าน่าจะรีฟันเลยแหละถ้าสมมุติใครที่ไม่ชอบเกมแนวโดดเยอะๆอย่างนี้นะ แต่ถ้าใครที่เคยผ่านเกมอย่าง Mario 3D นะฮะที่มีการกระโดดและกาดลงพื้นที่อะไรพวกนี้มาบ่อยๆมาเยอะ หรือ เป็นเกมแนวแอคชั่นคล้ายๆ เซลดาหรืออะไรพวกนั้นที่มีการสู้หรือการกระโดด อันนั้นน่ะน่าจะชอบนะ แต่สำหรับผมโดยส่วนตัวแล้วผมมีความรู้สึกว่าผมก็ชอบมันนะการดีไซน์การเล่นที่แบบง่ายๆเล่นเพลินๆเนี่ย แต่ ติดอย่างเดียวคือไอ้การโดดเนี่ยโอ้มันเซตฉากมาให้โดดค่อนข้างยากมากเลย ในช่วงต้นๆนะผมยังรู้สึกว่ายากนะฮะถ้าในอีกหน่อย มากกว่านี้ก็คงจะยากกว่านี้ แต่จากที่ผมไปดูคลิป คนที่เล่นตัว demo นะฮะหรือว่าเป็นคลิป trailer ของมันนะมันยังมีการเกาะกำแพงแล้ววิ่งไต่กำแพงแล้วค่อยๆไหลลงมาอีกนะแล้วก็ยังมีการกระโดด2ชั้นซึ่งณช่วงต้นเนี่ยชั่วโมง กว่าๆของผมเนี่ย ผมยังไม่ได้กระโดด2ชั้นผมเลยยังมีความรู้สึกว่า เฮ้ยมันก็ยากแล้วนะถ้ามีกระโดด2ชั้นแล้วมันมีต้อง ผ่านด่านที่มีจุดกระโดด2ชั้นควบเข้ามาด้วยพร้อมกับบวกการแดชกลางอากาศเข้าไปด้วยเนี่ย โอ้ มันก็น่าจะยากขึ้นอีกแต่ถามว่าสนุกไหมเฮ้ยผมสนุกกับเกมนี้นะด้วยการบังคับที่ ลื่นไหลแล้วแบบว่ามุมกล้องอ่ะเดี๋ยว พูดถึงเรื่องมุมกล้องอีกส่วนหนึ่งแล้วกันเอาเป็นว่าระบบ gameplay มีประมาณนี้ครับแล้วคุณสามารถ ฆ่าบอสแล้วอัปเกรดตัวละครได้นะฮะมี skill ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่าผมยังไม่เจอบอสนั่นคือจากที่ผมดูใน trailer นะผมว่าน่าจะต้องฆ่าบอสแหละแล้วจะได้ชุดเปลี่ยนได้ skill ที่มากขึ้นนะครับทำให้การเล่นของคุณเนี่ยมีความหลากหลายมากขึ้นไปอีกนะฮะ ก็ ในชั่วโมงครึ่งแรกของผมเนี่ย ยังไม่เจอ นะครับในระบบที่ว่ามาผมยังไม่ถึงเลยเพราะส่วนมากตกตายแล้วมันยังมี มันก็เหมือนกับเป็นเกมแอคชั่นทั่วไปซึ่งบางพื้นที่ที่เราไปเหยียบอาจจะมีเป็นกับดักอะไรเงี้ยเหยียบไปนานๆปุ๊บมีหนามโผล่ขึ้นมาแทงอะไรเงี้ยมันก็มีด้วยแล้วฉาก ผมว่าฉากเกมเนี่ย มันก็ โอเคนะกว้างดีแล้วก็ มันจะมีไอจุดที่เราห้ามชนเนี่ยเยอะมาก ก็ไม่รู้จะเยอะไปไหนบางทีสู้กับศัตรูอยู่เนี่ยกลายเป็นว่าเราตายเพราะเราไปเหยียบไอ้คล้ายๆลาวา สีดำๆแดงๆเนี่ยฮะ เลือดลดแล้วก็ลดเรื่อยๆจนตายมันก็มีจังหวะอย่างนั้นมีแน่ๆผมว่าใครที่เล่นเนี่ยต้องเจอแต่ที่จะทำให้เราตายและรู้สึกหัวร้อนมากที่สุดก็น่าจะเป็นไอการโดดตกลงมาเนี่ยนะครับการตกจากที่สูงหรือตกเหวนะครับเกมนี้โดดลงมาแล้วจะไม่ตายเลยนะครับคุณจะเสียเลือดไปประมาณ2หัวใจ นะครับ แล้ว พอคุณเสียเลือดเนี่ยคุณก็จะโผล่ขึ้นมาในพื้นที่ใกล้ๆนั่นแหละ แล้วก็เล่นต่อได้ แต่คุณจะมีไอเทมเติมเลือดณช่วงต้นเกมนะครับคุณจะสามารถเก็บไอเทมเติมเลือดที่เป็น เขาเรียกว่าอะไร fire shard ในเกมนะฮะก็คือไอ้ลูกกลมๆสีฟ้าๆเนี่ยคุณจะสามารถกดใช้ได้2ครั้งคุณเก็บไว้ได้2เม็ดดีกว่าผมใช้คำว่าคุณเก็บไว้ได้2เม็ด แล้วถ้าคุณยังไม่ใช้คุณไปเจออีกเม็ดนึงเม็ดที่3คุณจะไม่สามารถเก็บชิ้นที่3ได้จนกว่าคุณจะใช้ เม็ด2เม็ดแรกก่อนแล้วพอคุณกดใช้เนี่ยเลือดคุณจะถูกรีกลับมาที่เต็มหลอด เท่ากับว่าผมมองว่ามันคือ ถ้าเทียบในมาริโอมันก็คือเห็ดป๊อกนั่นแหละแต่ว่าเพียงแต่ว่าคุณกดใช้ได้เลยแล้วเลือดคุณก็จะเต็มเท่ากับว่า คุณไม่ต้องตายบ่อยๆแล้วทีนี้ถ้าคุณเล่นไปเรื่อยๆแล้วเจอจุด save นะครับเมื่อคุณเข้าไป save เกมตรงจุด save มันจะทำการรีเลือดและรีไอเม็ดเติมพลังนี้ให้2เม็ดโดยอัตโนมัตินะฮะ ผมว่าในอนาคตถ้าเล่นไปไกลๆอาจจะมีไอ กระเป๋าที่ใหญ่ขึ้นเก็บไอเม็ดเติมเลือดเนี่ยได้มากขึ้นเท่ากับว่าเกมจะมีระดับความยากที่มากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ในส่วนของ gameplay ผมว่าน่าจะมีประมาณนี้นะจากที่ผมเล่นมา ในระยะเวลาชั่วโมงกว่าๆไอช่องเก็บของช่องอะไรเงี้ยมันก็มีแหละ มีชุดให้เปลี่ยนแน่ๆที่ผมลองเช็คดูใน Inventory นะมีชุดให้เปลี่ยน มีอาวุธให้เปลี่ยนมี การอัพ skill เพิ่มเติมนะฮะ แต่อาจจะได้หลังจากสู้กับบอสนะแต่ผมยังไม่เจอนะอันนี้ต้องย้ำอีกทีหนึ่ง โอเคมาถึงในเรื่องของมุมกล้องกันนะครับเกมนี้มุมกล้องหมุนได้อย่างอิสระเลยครับเป็น360องศา เงยหน้าก้มลงได้ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะทำให้เวลาเล่นเนี่ยคุณต้องคอยหมุนมุมกล้องหาของหาศัตรูบางทีศัตรูแบบเฮ้ยเราหลบมาอีกทางนึง แล้วเกิดไม่ได้ล็อกศัตรูไว้เนี่ยเราก็ต้องกดเลื่อนหาศัตรูเอาแต่ว่ามุมกล้องก็เคลื่อนที่ได้เร็วนะผมไม่ติดอะไรเลยนะเรื่องมุมกล้องเนี่ยผมค่อนข้างรู้สึกฟรีรู้สึกอิสระกับการเล่นมุมกล้องของเกมนี้มากแล้วก็จะมีโหมด photo ให้เรา ถ่ายรูปสวยๆด้วยนะฮะ ก็จัดว่าดีแล้วก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะในส่วนของมุมกล้องผมว่าก็โอเคตามมาตรฐานของเกมแนว 3D Action ทั่วไปที่สามารถที่ไม่ได้ถูก fix มุมกล้องมาผมว่าในจุดนี้เกมทำออกมาได้ดีเลยแหละเพราะว่า คุณจะมองไปทิศทางไหนก็ได้ แต่ทีเนี้ยณบางจุดในแผนที่จะมีเป็นสัญลักษณ์คล้ายๆกล้องส่องทางไกลคุณไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้วกด สำรวจคุณก็จะสามารถมองภาพกว้างๆของดันเจี้ยนนะที่คุณอยู่ตรงนั้นนะได้ในระดับหนึ่งเพราะว่า บางทางเนี่ยคุณอาจจะต้องไปทำการปลดล็อกเพื่อให้ประตูเปิดอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ คุณหาตำแหน่งได้ง่ายขึ้นขอบอกไว้ก่อนครับเกมนี้นะฮะไม่มี minimap ให้คุณนะครับคุณจะต้องจำทางเองเพียวๆซึ่งบอกเลยว่าผมเป็นคนที่เล่นเกมแล้วไม่ค่อยจะจำทางเท่าไหร่ บางทีเดินงงหลายๆรอบก็มีถ้าใครที่เห็นผม ไลฟ์อยู่ใน Facebook วันนี้นะก็จะเห็นแบบเฮ้ย ทำไมลุงแม่งเดินวนวนวนอยู่ทางเดิมจังวะก็นั่นแหละครับ ผมจำทางไม่ได้แล้วมันไม่มี map บอกแต่ map ก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะแต่แบบ บางที เป็นช่องให้เราเห็นหน่อยได้ไหมว่าห้องตรงนี้ไปได้ไม่ได้หรือแบบเฮ้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือบางที ผมว่านะมันควรจะทำเป็นไกด์นำทางให้เราหน่อยแหละว่าจะผ่านไปยังไงไปตรงจุดไหนต่ออะไรยังไงอย่างเงี้ยฮะ ผมว่าก็น่าจะดีแหละ ก็ทำถ้ามันมีนะผมว่ามันก็จะทำให้รู้สึก เล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าไม่มีผมว่ามันก็ ไม่เสียหายอะไรนะครับ โอเคในส่วนของมุมกล้องผมไม่มีปัญหานะไม่ติดอะไรก็รู้สึกว่ากล้องมันก็เคลื่อนที่ตามเราได้ดีในทีเดียวเลย นะฮะ ก็ออกแนวๆแบบถ้าใครเล่น Monster Hunter มาก่อนก็น่าจะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องมุมกล้องของเกมนี้ละกันนะผมใช้คำนี้ดีกว่าเนาะ โอเคครับต่อไปในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับ เนื้อเรื่องเนี่ย ผมเล่นมาชั่วโมงกว่าเนี่ย เอาจริงๆนะผมยังไม่รู้เนื้อเรื่องอะไรเลย เพราะว่าเกมมันยังไม่ได้บอกเนื้อเรื่องอะไรผมเลยรู้แต่ว่าพระเอกเนี่ย ผมให้เดานะ พระเอกเหมือนกับอยู่ในหลอดทดลองอะไรสักอย่างเนี่ยแหละตอนต้นเกมเลยแล้วพอ หลุดออกมาจากหลอดทดลองต้นเกมได้เสร็จปุ๊บก็ เดินไปสู้ๆสักพักหนึ่งก็จะไปเจอกับ เหมือนเป็น นักรบแห่งแสงสว่างและเงามืดนะฮะเป็นอีกตัวละครหนึ่งชื่อวอน VON วอนละมั้งผมอ่านแล้วว่าวอนแล้วกันเจอเจ้าวอนก่อนเนี่ยแล้วมันก็เอามาอธิบาย เกี่ยวกับการใช้ ทางเข้า เกตวอยแล้วกันผมจำชื่อไม่ได้มันเรียกอะไรนะแต่มันก็เป็นในกล่องสี่เหลี่ยมดำๆ คือถ้าเราไปกดสำรวจตรงนั้นก็คือเราจะไปเล่น ผมเรียกคำว่า bonus stage ก็คงไม่ผิดคือถ้าเราผ่านวอยตรงนั้นได้เราก็จะได้เลือดเพิ่มอย่างที่ผมกล่าวไว้ช่วงต้นมาก่อนหน้านี้นะฮะ ส่วนตัวเนื้อเรื่องเนี่ยตามที่ผมหาข้อมูลมานะ มันก็เหมือนกับ ตัวเนื้อเรื่องหลักๆเนี่ย ผมยังไม่เจอแล้วกันผมใช้คำว่ายังไม่เจอเพราะว่าเท่าที่ดูข้อมูลใน Steam นะฮะ มันก็ ส่วนในส่วนของเนื้อเรื่องจริงๆที่ผมไม่อ่านมาใน Steam นะใน Steam ก็ยังบอกเลยว่าก็แค่เป็นการผจญภัยสุดพิเศษ นะฮะ ผ่าน โลก แห่งเงาประมาณนั้นนะถ้าผมแปลผิดขออภัยนะก็คือ ประมาณว่า อยู่ในวิหารแห่งเงาแล้วกันนะผมใช้คำนี้นะเพราะมันเขียนว่า Temple อ่ะนั่นก็น่าจะเป็นวัดหรือวิหารแล้วก็ เป็นการผจญภัยในวิหารแห่งเงานะฮะ ที่เต็มไปด้วยความท้าทายทั้งศัตรูและกับดักและ การ ต่อสู้กับศัตรูต่างๆโดยที่เน้นการ กระโดดแล้วก็การ ฟาดฟันใส่ศัตรูผมก็เอ้าเฮ้ยมันแค่นี้เหรอ หรือเนื้อเรื่องจะต้องไปติดตามในเกมแต่เอาจริงๆเนื้อเรื่องในเกมเนี่ย ผมเล่นมาชั่วโมงกว่าผมก็ยังไม่เจอกับเนื้อเรื่องอะไรเลยนะนอกจากว่าเจอเจ้าวอน โผล่มาแล้วก็บอกให้เราไปสู้กับวอยแล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นนักรบแห่งแสง และเงาโอเคสรุป background เกมเนี่ยก็น่าจะเกี่ยวกับนินจาแหละแต่ไอตัวเอกเนี่ยที่โผล่มาในหลอดทดลองตอนแรกเนี่ยอาจจะถูก เขาเรียกว่าอะไร สร้างขึ้นมาหรืออาจจะถูกทดลองขึ้นมานะเพราะว่าในฉากตรงนั้นนะถ้าเราเดินถอยกลับไปดูอีกห้องเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกองศพนะครับกองกันอยู่เยอะๆตรงนั้นก็อาจจะเป็นซากศพที่เกิดจากการทดลองทำนินจาขึ้นมาหรือเปล่าอันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ แต่เนื้อเรื่องเอาจริงๆแค่เนื้อเรื่องย่อใน Steam เนี่ยก็ไม่มีให้ผมอ่านแล้วผมก็เลยไม่รู้จะ อธิบายยังไงดีนะฮะเกี่ยวกับในส่วนเนื้อเรื่องแต่ผมขอเดาเป็นแนว ถูกจับมาทดลองอะไรสักอย่างก่อนเนาะแล้วก็เป็นนินจาที่หลุดออกมาแล้วก็เตรียมจะแก้แค้นหรือหาความจริงเกี่ยวกับตัวเองแล้วกัน ซึ่งมี background อยู่ที่วิหารแห่งความมืดประมาณนั้นดีกว่านะฮะผมสรุป เบื้องต้นไว้อย่างนี้ก่อน ครับผม ต่อมานะครับ ในส่วนของเพลง หรืองาน sound ละกัน ผมมองว่าก็เป็นเกมแนว action adventure ทั่วไป ไม่ได้มีความหวือหวาอะไรมาก เพลงประกอบก็บางช่วงก็จะมีเป็น sound ตื่นเต้นหรือ จะมีอยู่จังหวะหนึ่งที่ต้องทำบางอย่างแล้วแข่งกับเวลามันก็จะมีเป็นแนวเป็นเสียงนาฬิกาบอกให้เราว่าเอ้ย ตรงเนี้ยมีการจับเวลานะคุณต้องรีบผ่านตรงจุดๆเนี้ยให้ตามเวลาที่กำหนดนะก็ ถ้าคุณไม่ทำตามกำหนดประตูจะปิดแล้วคุณก็ต้องไปเปิดสวิตช์ใหม่อีกทีนะ แค่นั้นเลยนั่นคือ ซาวที่ดูแบบให้เรารีบทำหรือตื่นเต้น แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นเพลงประกอบเหมือนเกม แอคชั่นทั่วไปครับไม่มีดนตรีไม่มีเสียงร้องใดๆทั้งสิ้น นะฮะส่วนในเรื่องของเสียงพากย์เนี่ย บอกเลยว่าเกมนี้นะครับไม่มีเสียงพากย์นะมีแต่เสียงแบบโอ้อืม อ้ออ้อปงปงอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็ เป็นเสียงพากย์ที่ ไม่ใช่ภาษาคนแน่ๆแต่ก็จะมีเป็นซับไตเติลให้อ่านครับเกมนี้ ไม่มีการปรับเปิดปิดซับไตเติลนะฮะแต่ว่าเนื้อเรื่องทั้งหมดจะอยู่ใน dialogue ในการสนทนาแทนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเสียงพากย์ก็ ไม่มีนะครับใครที่คาดหวังไว้ก็ ต้องขอบอกว่าเกมนี้ไม่มีเสียงพากย์และ ดนตรีประกอบหรือ sound ประกอบในเกมก็ถือว่า ทั่วไปไม่มีอะไรหวือหวาหรือว่าน่า จดจำเท่าไหร่นะฮะก็เล่นเพลินๆผ่านๆเรื่องเสียงไม่ได้แหละครับ ในส่วนของ performance นะครับ เกมเนี่ยผมว่ามันทำภาพออกมาได้ โอเคเลยนะ ด้วยงานดีไซน์ด้วยอะไรพวกนี้ แล้วถ้าใครมีคอมสเปค กลางๆเนี่ยก็เล่นได้แล้วนะครับ เล่นได้ค่อนข้างลื่นไหลทีเดียวนะฮะ ด้วยการที่เกมมันไม่ใช่เกมที่ไปเน้นภาพสวยสมจริงอะไรมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปกังวลเรื่องการ ที่มันจะมี Ray Trace หรือไม่มีนะผมว่ามองแล้วยังไงเกมนี้ก็ไม่มีน่าจะมีผลอะไรต่อตัวเกมเท่าไหร่นะฮะ เกี่ยวกับระบบ Ray Tracing อาจจะเป็นด้วยเพราะว่าเกมเนี่ยมันถูก port ไปลงกับแพลตฟอร์มหลายๆแพลตฟอร์มนะครับ อย่าง Nintendo Switch หรือว่า PlayStation 4 หรือ Xbox One เนี่ยก็ยังเล่นเกมนี้ได้นะครับ ผมเลยมองว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะฮะ ผมลองปรับ ไว้ที่ frame rate 120 ผมว่ามันก็เล่นแล้วก็ลื่นๆดีนะ อาจจะ run อยู่ที่ 6 หรือ 70 ประมาณนี้ แต่ผมก็ไม่เห็นว่ามันจะ แตกต่างกันเท่าไหร่ นะครับ อาจจะได้กราฟิกที่มันไม่เยอะด้วยแหละก็เลย ทำออกมาได้ค่อนข้างดีแต่ ข้อเสียยังมีอยู่ครับณปัจจุบันฮะ Day 1 ผมใช้คำว่า Day 1 นะ การ crash ของเกมเนี่ยผมเล่นไปชั่วโมงครึ่งนะ ผมรู้สึกว่าเกมเนี่ยจะ crash อยู่ประมาณ 3-4 รอบเลยผมมองว่าเฮ้ยสูงนะบางทีแบบเฮ้ยเราแค่กระโดดตกเหวเนี่ย เกมเด้ง error ขึ้นมานะครับ หรืออย่างบางทีเราตายแล้วเรายังวิ่งไปไม่ถึงตัว ตรงจุดที่เราตายเนี่ยแล้วเราตายซ้ำอีกรอบเนี่ยเกม crash เฉยเลยผมก็เลยงงเฮ้ยตกลงอะไรวะ มัน crash เพราะปัญหาตกเหวเหรอหรือปัญหาที่เล่นแล้วตายเหรอซึ่งไอเกมเนี้ย ใครบ้างวะมันจะเล่นไม่ตาย โดดยากมากๆเลย เอาจริงๆนะผมไลฟ์ตอนผมไลฟ์เล่นเกมเนี้ยผมถึงขั้นสะบัดเลยนะมันตกแบบเฮ้ยมันจะโดดยากไปไหนอะไรเงี้ย แล้วพอโดดเสร็จผลที่ได้กลับมาคือเกม crash ขึ้นมาอีกผมก็เลยฮะ ยังไงวะเกมมันก็แทบจะไม่มีอะไรเลยทำไมมัน crash ได้ อันนี้ต้องบอกก่อนนะผมเล่นใน PC นะผมไม่ได้เล่นใน Nintendo Switch ก็เลยมองว่าเฮ้ย เกมมันยังมีปัญหาเรื่องพวกนี้ ค่อนข้างเยอะอยู่1 ชั่วโมงครึ่งเนี่ย crash ไป4ครั้งเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา มันเยอะ ซึ่งอย่างบางคนเนี่ยผมไปลองดูใน community ของ Steam นะครับ ก็เล่นไปประมาณ3ชั่วโมง crash ไป8ครั้ง โอ้ มันเยอะอยู่นะ เท่ากับว่าโอเค performance ของเกมเนี่ย โดยรวมอ่ะผมว่าดี แต่ติดปัญหาเดียวเนี่ยแหละ คือแบบบางทีอ่ะมัน crash เพราะอะไรวะ คือ crash ด้วยปัญหาที่มันไม่น่า crash ผมก็เลยมองว่า อันนี้อาจจะเป็นจุดด้อยอย่างหนึ่งของเกมนี้แล้วกัน โดยรวมๆแล้วนะครับ ผมกลับมองว่าเกมเนี้ยมันค่อนข้างโอเค ผมสนุกนะ ผมสนุกกับมัน สนุกกับความยากที่เกมเซตมาให้ในตอนต้นอยู่นะ ผมใช้คำว่าในตอนต้นนะ ยังไม่ใช่ทั้งหมด ความยากอยู่ในระดับที่เล่นต่อได้เรื่อยๆ คืออาศัยว่าเราจับจังหวะศัตรูได้ หรือเราเล่นบ่อยๆ เรารู้ทางศัตรูบางตัวได้เนี่ย เราก็เอาชนะมันได้ แต่ผมมองว่าไอ้สิ่งที่จะทำให้มันเกมนี้มันรู้สึกยากกับผู้เล่นแล้วไม่เป็นมิตรต่อผู้เล่นใหม่แน่ๆ ผมเดานะ น่าจะเป็นการกระโดดผ่านฉากเนี่ยแหละ ซึ่งมันทำให้ตัวเกมออกมา โอ้โห ศัตรูบอสไม่น่าจะยากเท่าไหร่ จับจังหวะดีๆ ฆ่ามันได้แน่ๆ แต่ไอ้ที่ยากจริงๆ คือไอ้การบังคับแล้วกระโดดผ่านฉากไปยังจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง ผมว่าไอ้ตรงเนี้ยแหละที่มันยากมากๆ แต่ถามว่าเกมนี้ผมจะเล่นต่อหรือจะ refund นะครับ ผมขอเล่นต่อครับ ผมเลือกเล่นต่อ ผมไม่ refund เกมนี้นะครับ เพราะว่าความยากเนี่ยมันก็โอเค เอาจริงๆนะ ถ้าเทียบความยากเนี่ย ผมว่าเกม SCUM ที่ออกมาก่อนนะเนี่ย หรือเกม Hades ที่ได้รางวัล Game of the Year เนี่ย สองเกมเนี้ยผมว่ามันทำออกมาแบบว่าชวนหัวร้อนมากกว่าอีกนะ อาจจะด้วยแนวเกมมันอาจจะคนละแนว แต่ว่า SCUM เนี่ยมีความคล้ายๆ แต่ SCUM เนี่ยเป็นเกม 2D แต่ไอ้สองเกมนั้นน่ะ SCUM กับ Hades กลับกลายเป็นว่าเป็นเกมแนว roguelite ที่แบบว่า โอ้โห ตายแล้วกลับมาเริ่มใหม่ ตายแล้วกลับมาเริ่มใหม่ อันนั้นอะหัวร้อนของจริงเลย แต่ถามว่าสนุกไหม มันสนุก แต่จะยากไปไหนวะ ใช้คำนี้เลย มันยากเกินไป แล้วตายทีกลับมาเริ่มใหม่ หาของกันใหม่แบบ โอ้แม่เจ้า แต่ก็ในความยากของตรงนั้นมันก็ยังมีอะไรที่แบบคอยช่วยเรา แต่มันก็ยังยากอยู่ แต่สำหรับเกมเนี้ย ความยากมันก็อยู่ในระดับที่เล่นได้ แต่เราจะมาหัวร้อนเองไอ้ตรงที่โดดแล้วตกลงไปเสียเลือดหรือแบบโดดแล้วตกลงไปตายเนี่ยแหละ อันนั้นแหละ หัวร้อนจริงๆเลย โดดเท่าไหร่ก็จะผ่าน โอ้โห อาจจะเป็นด้วยเวลาเล่นแค่ชั่วโมงกว่าๆนะครับ อาจจะยังไม่อินกับความเป็นเกมนี้มากเท่าไหร่ แต่ถามผมนะ ผมสามารถเล่นเกมนี้ต่อไปได้โดยที่ไม่ต้อง refund เกมนี้นะครับ สนุกเกมนี้สนุก ใครที่ชอบแนว Mario 3D หรือ แนว Zelda เนี้ย ก็น่าลองหามาเล่นดูนะครับ มันอาจจะไม่ใช่ Open World จ๋าเหมือนกับ Zelda นะครับ แต่ว่า ด้วยระบบการเล่นมันก็เหมือนกับเอา Zelda มาผสมกับ Mario แล้วก็ผสมกับ อีกเกมเนี่ยผมลืมชื่อไปแล้วที่เป็นเกม ใส่ไอหัวด้วงที่เป็นกระดูกด้วง หัวกะโหลกด้วงตัวที่มันเป็นหัวกะโหลกด้วงตัวเล็กน่ารักน่ารักผมว่าคล้ายๆเกมนั้นแหละเอา3เกมเนี่ยมารวมกันออกมาเป็นเกมนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอพูดถึงเกมนี้ไว้ประมาณเท่านี้ดีกว่าครับถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็มาคอมเมนต์กันได้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับส่วนชอบไม่ชอบยังไงก็มาลองคุยกันมาลองบอกกันได้นะครับหรือมีความคิดเห็นที่ต่างจากผมออกไปก็ลองมาคอมเมนต์คุยกันได้ครับบางทีทำคลิปออกมาไม่มีคนมาเมนต์เลยผมก็รู้สึกเหงาๆนิดนึงเนาะถ้ายังไงก็ผมขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนดีกว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ